สวัสดีค่ะ สวัสดีจากออสเตรียค่ะพบกับ Bee อีกแล้วนะคะ ในช่องรักต่างวัยสะใภ้ออสเตรีย วันนี้นะคะ Bee ก็จะพาทุกคนนะคะ ไปช้อปปิ้งกันนะคะ วันนี้ Bee จะไปช้อปปิ้งนะคะ Bee จะไปซื้อผักซื้อผลไม้นะคะ แล้วก็จะเตรียมนะคะทำเค้กวันเกิดให้แฟนนะทุกคน เดี๋ยวไปดูกันนะคะว่าเราจะไปซื้ออะไรกันค่ะ ไปกันค่ะทุกคน เดี๋ยว Bee จะพาทุกคนนะคะ ไปช้อปปิ้ง วันนี้อากาศก็ไม่ดีเลยค่ะ อากาศค่อนข้างที่จะแย่มากนะคะ มีฝนตกด้วยนะทุกคน น้องหมาก็ไปด้วยนะคะ เดี๋ยว Bee จะต้องเอาน้องหมาไว้ในรถ Happy ครับนี่นะทุกคน ตอนนี้นะคะ เราก็อยู่หน้าร้านนะคะ เท็ดดี้นะทุกคน เดี๋ยว Bee นะคะจะมาซื้อเทียนวันเกิดนะคะ ที่ว่าเป็นตัวเลขนะทุกคน ให้แฟนนะคะ ไปทุกคนได้แล้วค่ะ เฮ้ย อันบนน่าสนใจ ตอนนี้นะคะ เดี๋ยว Bee ก็กำลังนะคะ จะเข้าไปซื้อหมูค่ะทุกคน Bee ก็จะมาซื้อนะคะ เนื้อหมู เพื่อที่จะเอาไปทำหมูกระทะค่ะทุกคน ตอนนี้นะทุกคนเรานะคะก็ซื้อเทียนนะคะ ซื้อหมูเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเรานะคะจะไปช้อปปิ้งที่โฮเฟอร์กันต่อนะคะ ตอนนี้นะคะ เราก็อยู่กันที่โฮเฟอร์นะทุกคน เดี๋ยวเรานะคะจะเข้าไปซื้อผักซื้อผลไม้กันนะคะ แล้วก็เวลาที่เรานะคะมาช้อปปิ้งนะทุกคน เราก็จะต้องนะคะพกถุงพลาสติกมาด้วยนะคะ ถุงพลาสติกหรือว่าถุง big bag ถุงใหญ่ๆอ่ะทุกคนเอามาไว้ใส่ของนะคะ เพราะว่าที่นี่นะคะเขาไม่มีนะคะ ถุงพลาสติกให้นะทุกคน แล้วก็ถ้ามีก็ต้องซื้อนะคะ ซึ่ง ก็ค่อนข้างที่จะราคาสูงค่ะ บีก็จะพกมาแบบนี้เลยค่ะ ไปกันค่ะทุกคน เดี๋ยวเราไปซื้อของกัน เดี๋ยวเดินไปเอารถเข็นกันก่อนค่ะ นี่นะคะ เดี๋ยวบีนะ จะเอาอันนี้นะคะ ตอนนี้ลดราคาด้วย นี่จะทุกคน เดี๋ยวบีก็จะซื้อ ไฮเดนแบร์นะคะ ไปใส่ด้วย อันนี้125 กรัม อันนี้300 กรัม นี่ค่ะ เดี๋ยวบีจะซื้อ อันนี้นะคะ โอ้ย โอเค เอาอันนี้ไป1อันค่ะ ที่เลือกดูนี่เราก็กลัวมันช้ำไงทุกคน ถ้าช้ำแล้วก็ กลัวมันเน่าค่ะ เรื่องของเรื่อง ก็เอาอันนี้แหละหนึ่งอัน แล้วก็จะมีองุ่นด้วย เดี๋ยวบีจะซื้อองุ่นไปสักหนึ่งนะคะ แผ่ได้แล้วค่ะ ไป แล้วก็จะเอาสตรอเบอรี่นะคะ สักหนึ่งแพ็ค ทุกคนค่ะ เสร็จแล้วค่ะ ซื้อของนะคะ เพียงแค่ถุงเดียวไม่มีอยู่จริงค่ะทุกคน <laughs> เอาถุงมา3ใบนะคะ สงสัยจะใส่ทั้งหมด3ถุงแล้วทุกคน ของเยอะมากค่ะ วันนี้นะคะบีก็ได้พาทุกคนนะคะออกไปซื้อของมานะคะ เยอะมากๆเลยนะทุกคน2ถุงใหญ่ๆเลยนะคะ เพื่อที่จะเตรียมนะคะทำงานวันเกิดนะคะให้แฟนค่ะ แล้วก็วันนี้ไปซื้อผักและผลไม้นะคะ แล้วก็เนื้อสัตว์นะคะ ซึ่งวันนี้นะคะบีก็จะเตรียมนะคะทำเค้กให้แฟนเองด้วยนะทุกคน ปีนี้นะคะบีก็ตั้งใจนะคะที่จะทำเค้กวันเกิดให้แฟนเองนะทุกคน เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะ ว่าเค้กวันเกิดที่บีจะทำนะคะ หน้าตามันจะออกมาแบบไหนนะคะ บีนะคะก็ขอขอบคุณพี่ๆ FC ทุกคนนะคะ ทั้งเก่าและทั้งใหม่นะคะ ที่เข้ามากดติดตามนะคะ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งนะคะ เป็นกำลังใจให้บีด้วยนะคะ เดี๋ยวเรานะคะไปทำเค้กกันในคลิปวิดีโอหน้าค่ะ